ต่อมามาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้เสมอแม้กระทั่งรถจอดติดไฟแดงอยู่ดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะโดนชนท้ายได้เหมือนกันนะคะ อย่างรถคันนี้เขาจอดติดไฟแดง แต่ว่าถูกจักรยานยนต์ชนท้ายนะคะพอไปเปิดคลิปดูถึงได้รู้สาเหตุถึงบางอ้อเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณแยกตันหยงจันทบุรีค่ะ ก็คือมีคนจอดรถอยู่แยกไฟแดงอยู่ๆรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายพอไปดูคลิปย้อนหลังอ๋อที่โดนชนท้ายเพราะว่ารถจักรยานยนต์น่ะก็ถูกรถอีกคันนึงอ่ะ พุ่งชนท้ายเหมือนกันน่ะนะคะนี่ค่ะดูในภาพ แล้วก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์กระเด็นไปโดนรถของคันแรก แล้วก็ถูกลูกหลงไปด้วยนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน คือคู่กรณีน่ะเมาไม่มีเบรกไม่มีชะลอก็เลยชนเต็มๆว่าอย่างนั้นนี่ คือที่รถจักรยานยนต์ต้องไปชนท้ายรถคันแรกเพราะว่าก็มีรถยนต์อีกคันหนึ่งเนี่ยแหละค่ะชนมาตามหลัง ก็เลยทำให้รถคันแรกเขาเสียหายแล้วเขาบอกว่าคู่กรณีน่ะเมานะไม่มีเบรกไม่มีชะลอนี่ขนาดจอดติดไฟแดงอยู่ๆนะคะก็โดนรถจักรยานยนต์พุ่งชนแบบนี้เพราะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยพอมาเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดก็ถึงบางอ้อก็มีสาเหตุนี่ค่ะรถคู่กรณีก็ค่อนข้างเสียหายอยู่เหมือนกันนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ